สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมทางช่อง YouTube นะครับผมบ่าวศักดิ์คักอโร Channel วิสุภพรน้องนาเดียนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับผมท่านผู้ชมผมพาท่านผู้ชมเดินทางนะครับผม มาที่ ศาลปู่โสมบ้านร้างนะครับผมหรือว่าปู่โสมเฝ้าทรัพย์นะครับท่านผู้ชมครับ อยู่ด้านหลังของผมก็จะเป็นเห็นเสาไหมครับท่านผู้ชม
เฮ้ย
เฮ้ย
บ่เป็นหยังดอกสักล่มล่มล่ม
ได้ยินชัดเจนมาวีเมื่อกี้
มันเป็นเสียงล่มล่มเหรอคะมีหยังหล่นลงมาตกใส่หลังคามั้ง
เอาลงก็ลง โอ้ยตกใจวาบเลย นะท่านผู้ชม
บ่ได้มาโดนเด้นี่
วิ
ฮะ
ขนลุกล่ะ
เออ
ถ้าขนลุกแสดงว่า ปู่รับทราบแล้วนะท่านผู้ชม นะครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาที่ศาลปู่โสมนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาแล้ว
ประตู ท่านผู้ชม ของจริงเลยพี่เมย์ ของแท้
สงสัยลมมันแห้งมาสัก
แน่น โอเคขนลุก
ลมมันแห้ง
เราไม่ได้มานานนะท่านผู้ชมนะครับผม
ค่ะ
ก็นะครับผมเพราะว่าเราเคยมาบอกกล่าวปู่แล้วว่าช่วงนั้นน้ำท่วมเรามาไม่ได้
จ้ะ
นะครับผมวันนี้ผมก็เลยนะครับผมได้เดินทางมานะครับเพราะว่าน้ำลดลงและถนนหนทางก็มาได้แบบ
พอมาได้
ทุลักทุเลนะครับท่านผู้ชม นะครับแต่เรามาถึงเรารู้สึกว่ามันแปลกไงก็ไม่รู้ท่านผู้ชม
ค่ะ
นะครับนานๆมาทีนะครับผมหรือปู่จะดีใจ หรือว่าปู่จะมาทักเราก็ไม่แน่นะท่านผู้ชม
ปู่อาจสิว่าสิได้กินได้อยากแล้ว
แมน อ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาตามนะครับผม น่าจะเป็นโค้งสุดท้ายเลยครับผมของงวดนี้นะครับ1 พฤศจิกายน 2568 นะครับผมกับศาลปู่โสมบ้านร้างขอกำลังใจจาก FC อยู่ด้วยกันวันนี้ผมมา2คนกับวิสุภาพร นะครับอยู่เพื่อนๆกันอย่าไปไหน
ค่ะ
นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปบอกกล่าวปู่ นะครับผมขอโชคขอลาภงวดนี้จะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ศาลปู่จะเป็นยังไงบ้างผมก็ยังไม่รู้เลยยังไม่ได้เข้าไปดูเลยท่านผู้ชมครับจอดรถปุ๊บก็
ว่ามันสิรกอื้อคืออยู่บ่บ่ซัก
แมน จอดรถปุ๊บก็ลงมารายงานตัวแจ้งกับพี่กับน้อง
อาจจะรกรุงรัง
FC ทุกผู้ทุกคนเลย
ค่ะ
นะครับผมวันนี้เราไม่มีอะไรมากมายท่านผู้ชมครับของเซ่นไหว้ก็ไม่มีอะไรมากมายเพราะว่าเดี๋ยวค่อยหาโอกาสมาใหม่
ค่ะ
นะครับผมเผื่อ FC คิดถึงปู่โสมอยากจะถวายผลไม้ถวายของเซ่นไหว้ทางเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ประตู
เฮ้ย
เฮ้ย ว่าหันบ่ได้อยู่แบบนี้ได้บ่ซัก
ประตูเลื่อนท่านผู้ชม เฮ้ย
ประ
ไป
ตูบ่ได้อยู่จังซี่ได้บ่หันนี่
ไปท่านผู้ชมไป
ปะ
เดี๋ยวเราไปบอกกล่าวปู่นะครับผม ของจริงเลยท่านผู้ชม พอแน่นอนเลยบัดนี้
เฮ้ย
ไปพี่เตรียมของมาพี่ไป ท่านผู้ชมให้เราไฟค่อย นี่ ท่านผู้ชมประตูเลื่อนออกมาเลย ทุเรียนออกมาเลยครับท่านผู้ชม โอ้ย ของแท้เลยเด้อ นี่นะท่านผู้ชม บ้านร้าง นะท่านผู้ชม พี่เอ้ย
ฮะ เสียวเสียวเสียวอยู่ได้บ่สัก
แน่นอนแน่นอน
เฮ้ย
เฮ้ย นั่น เห็นบ่
ไป
ชัดเจนบ่
ฟ้าวฟ้าว
เฮ้ย
ฟ้าวฟ้าวแล้วสาธุเด้อเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณี เจ้าไร่เจ้านาเจ้าป่าเจ้าสวนเทพาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นี่อย่าตื่นอย่าถ่วงลูกหลานเด้อ บ่
ไปจับขา พี่ ไปจับขา
จับจังใดพี่ก็ออกมานี่แหม
โอ้โหยังมานี่นี่ โอ้ยมือเย็นๆเลยพี่เอ้ย มือเย็นๆเลย
เอาแล้วบ่สัก อย่าเว้าเล่นเด้
อีหลี ท่านผู้ชม
มามามา
เฮ้ย อุ้ย พี่เอ้ย โอ้แม่นเราเรื่องนี้เด้อ
อุ้ยหกอีหลีบ่สัก
โอ้
หกแห้ง
ท่านผู้ชม พาด นี่ครับที่น้ำท่วมน้ำอะไร
โอ้ยบ่ได้พอด
ไม่ยัง เอ้า
ปูคือ ปูผู้ใดเอาปูลงมา ฮะ
ปูขึ้นลงมาอยู่ทางล่าง
เทียนเฮาก็บ่มีจุดได้บ่สักบ่แม่นสิอยู่ในมุมมืดอยู่ในความมืดบ่มื้อนี้ นี่เทียนก็เบิดแล้วแหม
เอ้า นี่ไหมท่านผู้ชม ปูมานั่งปูองค์เขาลงมานั่งทางล่างมองเขาอีกเหรอพี่
เออ
จำได้ปะ ตอนนั้นปูเคยลงมาแล้วเธอหนึ่งเด้
หยังวะ
มาไหม ลงข้างบน ปูเคยลงมาแล้วเธอหนึ่ง
อ๋อคือมีเลขอยู่นี่
เฮ้ย ท่านผู้ชมไม่เรียกด้วย
อุ้ย
นี่
อันนี้ก็แตกหมดเลยมุนหมดเลยนี่
สร้าง พี่
อุ้ยหัวสร้าง
นี่
ขาด
เกิดอะไรขึ้นท่านผู้ชม เดี๋ยวผมเปิดปากไฟใหม่ก่อนนะพี่น้อง
ปาดบ่ได้มาโดนแหม
เออ นี่ ช้างหัวขาดท่านผู้ชม
เฮาสิเอาเทียนใส่อันนั้น
นี่แล้วเทียนเข้านี่ดิ นี่ ตรงนี้มีเลขด้วยท่านผู้ชม คู่35คู่35บอก
โหสามารถหัวสร้างอากาศ
แพ้ปะ โอ้พอได้มาโดนไหม คน
ว่าแล้วว่าสิเป็นแนวนี้
สาธุเด้อปู่เอ้ย
ว่าแล้วว่าจะเป็นแบบนี้แบบ
บ้านเลขที่27นะครับผม ตอนนี้ลมแรงอยู่นะท่านผู้ชม
เอาจังแต่ทำความสะอาดพุทธบ่ซัก ฮะทำความสะอาดออกซะนี่
รอบนั้นมามีนกใหญ่เลย นี่อยู่บนกอไผ่
เราต้องมากลางวันแล้ว เพราะว่าต้องมาทำความสะอาดออกนี่
เนาะ วิกวาดวิกวาด
เอาซ้ำพอได้ก่อนเนาะ
เอาซ้ำพ่อใดก่อนเอาซ้ำพ่อใดก่อน
เพราะว่าเวลาน้อยแฮะ มันก็หกนำ แย่งไฟเห็นเนี่ย โอ้ย
ระวังหัวเด้อ เดี๋ยว
เออ ลูกหลานกับมาบ่ฮอดจักเทื่อ
ตำหัวเด้อวิระวังหัวเด้อ ประมาณนั้นนะครับผม เป็นสีวังเวงวังเวงว่ะ ฮะวิ ผู้ชมตรงนี้เป็นกอไผ่ โอ้แต่นกเด้อ
เอาซ้ำนี่ล่ะ
เอา
เอาซ้ำพอได้แต่ว่า
จุดเทียนเอาเทียนเท่านั้นจุดก่อน
เทียนมันสิจุดบ่ได้เด้อสิจุดไปแนวใดนี่
จุดเอาซ้ำมันจุดได้นะพอได้แสงสว่างเพียงหนึ่งวิเทียนวิยังวิ
ฮะ
ระวังหัวเด้อ
โอ้กินจนเบิด พี่น้องเอ้ย
ชุดนี้นะครับผมเรามาถวายปู่ตอนนั้น ก่อนเข้าพรรษานะครับปู่บอกว่าเพิ่นไปเข้าฝันผม เพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากได้ชุดขาวเพิ่นอยากจำศีลนะวิ นี่แหละ
ก็บ่รู้ว่าเทียนนี่สิตั้งลักษณะใด
ซ้ำใดเลย
หาแนว เสียบแล้ว
สาธุเด้อปู่เอ้ย
พอได้แสงสว่าง
ลูกหลานมาแล้วเด้อปู่เอ้ยหลังจากที่ห่างหายไปโดน
มาบ่ได้เนาะ ทางมาหาปู่ก็ยาก โอ้เราต้องแก้ไขเนาะ มันบ่เกินความสามารถของคนด้วย
แก้ไขก่อนเอาแก้ขัดไปก่อน
มันไม่ เกินความสามารถของคน
พี่องค์ปูนี่ล่ะ
ฮะ
เชิญปูขึ้นไปข้างบนดิเดี๋ยวเชิญพระเอง แล้วก็ลงมานั่งข้างล่างเนาะ หรือมีคนจับลงมาเล่นมาวี
มีคนเอามาเล่นบ่
ไผสิมาเล่นอยู่นี่เอา
เด้อปู่เอ้ย
คิดดีๆเด้อไผสิมาเล่น
เดี๋ยวมีคนสั่งให้
โอ้ยเฮ้ย ขี้เย็นไหม นี่ขนลุกท่านผู้ชม ผมมีความรู้สึกว่าเหมือนมีใครมองผมอยู่ตอนนี้อีกแล้วนี่35นะท่านผู้ชม อย่าลืมนะครับผม เนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะ ตั้งกล้องนะครับผมจะได้เชิญปู่องค์หน่อยเพิ่นขึ้นไปมองเก่า นะครับโอเคครับ สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม
สวัสดีค่ะ
เสียงยังวะ
โอ้มันมีทุกเสียงเลยตอนนี้บ่สัก
เนาะ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้นะครับเราก็ อยู่ด้านหน้าของศาลปู่แล้วนะครับผม แล้วนะครับผมนานๆเรามาที
ค่ะ
มาวันนี้รู้สึกว่า เหมือนปู่จะมารับเราหรือ ว่าปู่เพิ่นอยากสื่อสารอย่างสักอย่างนะท่านผู้ชม
แม่นค่ะ
นะครับก็ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเพราะว่า สิ่งที่เรามองไม่เห็น
ค่ะ
โบราณเพิ่นบอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ นะครับเรามาสถานที่แบบนี้ ผมเองก็รู้สึกว่าวังเวงเหมือนกัน นะครับผมวันนี้เรามากัน2คนนะท่านผู้ชมนะครับ ก็เรามาพึ่งบุญบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมหรือว่าปู่ โสมเนาะผู้เพิ่นวิญญาณนะครับผมที่เพิ่นสิงสถิตอยู่ตรงนี้นะครับผมจนได้ทำทรงทำสารอะไรให้ปู่
ค่ะ
นะครับ แล้วเรามาถึงนะท่านผู้ชม ก็ประมาณนี้เลยท่านผู้ชมเห็นองค์ปู่ตั้งอยู่ตรงนี้
ค่ะ
แปลว่าอะไร
มีคนมาเล่น
นี่แหละปัญหา
หรือว่าจั่งใดนี่ก็บ่รู้คือกัน
แม่ อุ้ยมีหิ่งห้อยนะเว้ย
ตอนนี้ช้างก็ หัวขาด
สร้างกับหัวขาดแล้วมีกระถางตรงนี้แล้วมี
หรือมีคนมา
งายขึ้นบอกว่าคู่35นะท่านผู้ชม
เออ มัน
ตัวนี้ก็อาจจะเป็นปริศนา นะครับ นะ ก็บอกอยากอะไรแต่เมื่อนี้ผมจะมาจุดธูปขอปู่ ดอกเดียว
ค่ะ
นะครับผมแต่ว่าตอนนี้ผมขอเชิญปู่ขึ้นไปอยู่ด้านบนเหมือนเดิม นะครับ ปู่จะมาลักษณะแบบไหนผมไม่รู้ แต่ผมจะเชิญปู่ขึ้นไปด้านบนเหมือนเดิม
ให้ขึ้นไปนั่งข้างบนสูงๆพู้นเด้อปู่
นะครับ แม่น มานั่งนี่บ่หมอดอกปู่เอ้ยซ่านหนาบ้านซ่านกับสันๆนึงปู่เพราะสิบังแดดบังฝน
เดี๋ยวปู่สิมาต้อนรับ
แม่น
ก็บ่รู้นะ
สาธุสาธุปู่เด้อ ลูกหลานขออนุญาตพาปู่ขึ้นไปนั่งหมองเก่าพุ่นล่ะ นั่งอยู่สูงๆพุ่นหมองมันห่มมันเย็น ฝนตกบ่เปียกได้ปู่นี่ มาพี่ละน้ำหนองไม้ปู่พี่ละ องค์ไง ท่านผู้ชมถ้าชมอยู่ตอนนี้ก็นะครับผมตั้งกล้องมุมกว้างให้ FC นะครับผมให้ FC พิจารณาเอาเองเลยนะครับผมดูด้วยกันนะครับผมดูไปพร้อมๆกันนะท่านผู้ชม
เดี๋ยวก็เตรียมของไป
แม่น
เนาะ
เดี๋ยวให้พี่เตรียมของเดี๋ยวผมเช็คดูกล้องก่อนนะครับเพราะว่าเรามาสถานที่แบบนี้นะครับผมเผื่อ นะครับ
เดี๋ยวภาพบ่ติดอีก
มีอะไรผิดพลาด ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้ลูกหลานก็
โอเคนะท่านผู้ชมปกตินะครับ แสดงว่าปู่เป็นอนุญาตให้เฮาถ่ายถ้ำ
จ้ะ
ให้เฮาขอโชคขอลาภ นะครับ มีสามีเด้อปู่เอ้ยมาหา ปู่มื้อนี้ก็ได้เนาะ มีเทียนอีกบ่ขออีกหน่อยได้บ่
ฮะ
เทียนเบิดเลยมันบ่
เฮ็ดหยัง
อยู่ข้างบนนะมุมนี้มันเหมือน
เบิดแล้ว
ตั้งนี้ไหม
เทียนเบิดแล้ว
แสงสว่างเล็กน้อย
เท่านี้ก็ยังเทียนหน่อยเลย
อ่ะโอเค
มียาสูบ
เดี๋ยวขอหยิบธูปก่อน สาธุปู่โสมปู่ศักดิ์สิทธิ์เด้อลูกหลานมามื้อนี้มาขอโชคขอลาภเด้อปู่หยิบธูปให้ลูกในปู่เอ้ย
ครับ หยิบถูกมาแล้วมาแล้ว
ตัวนั้นบ่
นี่
อ่ะได้ธูปดอกนึง
ตัวนี้หยิบขึ้นมาได้ 19ดอกพอดี
เครือเดียวได้19ดอก
เออโอ้18ดอก
18ดอก9 2 18เอาเสียบใส่เนาะธูป
ก็บุรีให้ปูเนาะ จุดบุรีเนาะ
เนี่ย วันนี้เรามีไฟยิงด้วยนะครับ
หาบอกว่าเอาได้ก็ได้
จุดธูปเลยพี่ วีแต่ว่าสัน
เอาแล้วข้างไว้บอก
วีในวีแต่ว่าตอนย่างเข้ามาเมื่อกี้
เครื่องกล้วยเลยฮะ
เหมือนมี มือคนนะท่านผู้ชม เหมือนมีมือคนเย็นๆมาจับขาแม่แต่ว่ามือคนสิเย็นปานนี้อยู่บ่
หรือว่าถ้าเฮาคิดไปหลายบ่
คิดไปหลายบ่หรือ
แม่นมันก็เลยมีความรู้สึกแบบว่าจั่งซั้นแหม
แต่ว่ามันเหมือนจังซี่เลย
บ่คือบางครั้งถ้าเฮาคิดว่าถ้าเฮาจะพ้อ
มันก็เลยพอบ่
ก็เลยเหมือนกับเฮ้ย เฮ้ย บ่าวศักดิ์ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ท่านผู้ชม
โอ้ย
สติสติ
ลม
บ้านหลังเก่า
ลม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 
โอเค
ลมคือเก่ามื้อนี้ลมแรง
ลบ
มื้อลมแรง คือสิมาแรงแต่
มาเด้อปูเด้อ
มื้อนี้แท้น้อยเนาะ
สูบยาเด้อทองบ่ได้มาโดนเว้ย ทองบ่ได้มาโดน พันทักพันทัก มาท่านผู้ชม บอกกล่าวปู่จุดธูปเลย
เดี๋ยวเสียเวลาเนาะ
นั่นเด็กเด็กอะ
เด้อปู่ธูปดอกนี่เป็นธูปแห่งโชคแห่งชัยเด้อนี่3โตเข่งๆงวดสิมาประจำวันที่1นี่ล่ะ ให้ออกให้ลูกหลานเบิ่งเอาให้ชัดเจนชัดแจ้งเด้อปู่บ่ได้มาโดน มีหยังก็กินไปก่อนเด้อปู่ หลายงวดเนาะบ่ได้มาหาเพราะว่าเขามาบ่ได้อีหลี
ท่านผู้ชมนะครับผม เราบอกกล่าวปู่ด้วยกันเด้อครับผมท่านผู้ชมทางบ้านอธิษฐานไปพร้อมๆกันนะครับผม สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุเด้อ ปู่
เจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าไห้เจ้าหน้าเจ้าป่าเจ้าสวนเจ้าหวยเจ้าน้องสู่สิ่งสู่อย่างที่รักสมรักษาที่สิงสถิตอยู่ในสถานที่ของบริเวณแห่งนี้ก็ดีเด้อ
พร้อมด้วยปู่โสม
แม่นค่ะ
นี่ล่ะผู้ที่เฝ้าสถานที่ บ้านล่าง ปู่ละรับทราบ ผู้ที่เฝ้าบ้านล่างอยู่หม่องนี้เด้อปู่เด้อมื้อนี้ ลูกหลานบ่าวศักดิ์และกวิโสพรเป็นตัวแทน FC ทั่วโลกทั่วประเทศได้ปู่มื้อนี้เพิ่นก็ตั้งตารอคอยถามแต่บ่ได้บ่าวศักดิ์สิไปหาปู่โสมขึ้นฮอดเพิ่นว่า
แม่นค่ะ
ลูกหลานก็ซ่อมเบิ่งสถานการณ์อยู่ที่ปู่ว่าน้ำมันสิลดบ่สิเข้ามาง่ายบ่จังไดมาจังใด ช่วงนึงว่าสิยืมรถไถเพิ่นเข้ามามันก็สิลำบากแฮงโพด
เพิ่นว่ารถไถกับเขามายากเลยรถไถสมนี่ก็เขามายาก
ก็เลยมาบ่ได้เด้อปู่เอ้ยก็คิดฮอดคิดถึงปู่คือเก่าล่ะมื้อนี้ มื้อนี้ลูกหลานมาโดนๆมาเถื่อปู่คือสิคิดฮอดเนาะปู่เนาะ มื้อนี้ลูกหลานกลับมาบ่ได้อย่าถือว่าลูกหลานมารบกวนปู่ได้มื้อนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภไปให้ FC ไปฝาก FC
เด้อปู่เอ้ย
แม่นผู้เพิ่นสร้างเฮือนสร้างซ่านสร้างศาลสั่นอันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างให้ปู่นี่ล่ะได้มีอยู่มีกินเด้อปู่เด้อให้ FC เพิ่นได้มีโชคมีลาภได้ปู่ ออกพรรษาแล้วขอเป็นงวดแรก
ค่ะ
งวดนี้ขอ3ตัวตรงๆเด้อปู่เด้อถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเลยล่ะงวดประจำวันที่1พฤศจิกายนนี่ เลขธูป3ตัวตรงๆขอให้ออกมา ในเลขธูปนี่ล่ะปู่
พ่อศักดิ์ ผู้ใดบอกว่าหยังว่าหั่นนี่
ตัวเอื้อมบ่
บ่ คือจัง บ่าวสาวบอกว่าขอ3ตัวตรงๆเด้องวดนี่คือจังว่าอื้อ
ก็ได้ยินคือกัน
เพิ่นว่า
ท่านผู้ชมเป็นเสียงเหมือน
หูฝาดไปบ่ เพราะว่าเพิ่นว่าพ่อจะขอว่า3ตัวแล้วเพิ่นว่า
แม่นบ่
แม่น
ล่มบ่
บ่รู้ว่าเฮาหูฝาด
แต่ว่าฟังดีๆเหมือนเสียงคนแก่ได้เมื่อกี้
แม่นจ้ะ
แต่อย่าถ่วงเพิ่นว่าอย่าถ่วง พออย่าถ่วง มาเด้อปู่เด้อมื้อนี้มากินมาอยากได้ปู่ลูกหลานบ่มีหยังหลายเด้มื้อนี้มีแต่กล้วยขนมปัง น้ำซ่า
น้ำซ่าน้ำเปล่าน้ำแดง
น้ำแดงน้ำเปล่าเด้อปู่เอ้ยอย่าสูบสามม้วนมาสูบเด้อปู่แล้วก็ให้โชคให้ลาภลูกหลานได้มื้อนี้
เอาให้อิ่ม หลังจากที่ปู่ได้
แม่น
จำศีล3 เดือนเต็มๆได้บ่สัก
แม่นสูทขาวปู่ก็มีชุดจำศีลอู้ลมมาเลยท่านผู้ชม ลมมาเลยครับท่านผู้ชม กินมาอยากเด้อปู่เด้อรับหัวรับสาวได้บ่นี่สา
สาธุ
ธุ
ยาสูบก็จุดให้นี่ มาสูบเด้อปู่
FC เพิ่นได้มีโชคมีลาภเด้ ให้เข้า3ตัวตรงๆ2ตัวตรงๆก็ได้บนล่างโลดปู่เอ้ยในเลข3ตัวนี่ล่ะ ขอให้เป็น3ตัวชัดๆเด้
เอาจุดแต่เลขธูปเลยนี่
แม่นอย่างเดียวเลยปู่เอ้ย แต่ว่าแปลกเด้แต่ว่าสางคือจังข้อขาด
นี่ล่ะ จังว่าผู้ใดมาเฮ็ดมีผู้ใดมาเฮ็ดบ่
หล่นบ่ บ่น่าจะมี
หรือว่าช่วงนั้นฝนตกแรงมั้ง
ลมแห้ง
แม่น ค่าสั่นก็
กา
แม่นทั้งกาทั้งหยังแบบ
มาจิกเทียนเห็นบ่
เห็นบ่จิกเทียนจนมนเบิดแหม โอ้เบิดลงมาก็บ่คิดว่าสิเป็นจั่งซี้
ถ้าเฮาจุด เทียนไว้แล้วแต่มันเฮาดับเฮาไว้ท่านี่บ่ได้ต่อไป กับ
แตกเลยเดี๋ยวนี้
อะไรนะ แจกันก็จะแตกคือกัน
แจกันจะแตก บ่ถ้าเฮามาเรื่อยๆเรื่อยๆก็สิบ่ถึงขนาดนี้บ่ซัก แต่ถ้าเฮาห่างโดนแหม ฮะ บ่ซัก
ท่านผู้ชม วิ
มันเป็นหยัง
ได้กินข้าวๆไหม นั่นเห็นปะ ท่านผู้ชม กินข้าวๆไหมวิ
ฝากบอกเด้อธูปก็ได้
ท่านผู้ชมกินข้าว
มันเดึกแล้วเด้นี่
ข้าวสาบๆไหม
สงสัยปู่เลาอยู่นี่ล่ะบ่ซักเลา
เนาะ กินข้าวๆไหมอู้ท้องขึ้นเลยวิ
ถ้าเป็นปู่บ่เป็นหยังนะขออย่าเป็น
ขออย่าเป็นอย่างอื่นเด้อ ขออย่าเป็นอย่างอื่นเด้อ บางทีนั้นก็ยังคือเสือปูดินนี่ไหม ฮะพี่ คือเสือปูดินเนาะ
แม่น
ฮะฮะเห็นป่ะ
อืม
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
พี่
บ่ซัก
เฮ้ย
แบบบางหันนี่
ท่านผู้ชม
ตาฝาดบ่นี่ฮะ
โอ้ย
ตาฝาดบ่
พี่เห็นยังเมื่อกี้
พี่บ่ได้เฮ็ดเฮาก็นั่งอยู่นี่นี่แหม
เห็นบ่
แสดงว่า
TFC เห็นตลอดนี่
บ่แม่นตัวที่บ่าวสาวว่าได้กินสับสาบานนี่ ที่บ่าวสาวว่าได้กินสับสาบาน เป็นเงาดำใหญ่เลยเด้ บ่าวศักดิ์ ทุกเที่ยวตาบ่เห็น
ท่านผู้ชมรอบนี้ผมเห็นจริงๆนะท่านผู้ชม
เห็นอีหลี
เฮ้ย เฮ้ย
ทุกเที่ยวนี่ ตาบ่เห็น
แม่น
มันรอบนี้นี่ เป็นเงาใหญ่เลย ดำเลย นี่
มันเพิ่นเดินผ่านเท่าเดิมเมื่อกี้
แม่น
มันเดินผ่านอยู่ด้านหลัง หรือว่ามีหยังบ่ ก่อนหน้านี้ ได้กินสาบเลยพี่
เอานิ่งๆบ่สัก
เดี๋ยว ไปดูก่อน
นิ่งๆไว้ก่อนนะ
ไปเอาของไปเบิ่งบ่
ฮะ เบิ่งใส
ทางหลังที่เพื่อมีหยังบ่ดี
ก็เอาขึ้นไปก็ได้
เพื่อมีอะไรไม่ดี ท่านผู้ชม เฮ้ย เฮ้ยเจอแต่เรื่องหน่อยเถอะว่ามื้อนี้ พี่
ฮะ
ย่างผ่านหลังเท้าเลยเมื่อกี้
แม่น
มีอะไรนะท่านผู้ชม อย่าว่าเด้อ โอ้ยอย่าเด้อ อย่าเป็นแนวอื่นเด้อขอให้เป็นปู เอาพี่น้อง
แม่นจ้ะ ปู่เพิ่นใจดีเพิ่นบ่เฮ็ดหยังนะ
ขอให้เป็นปู กี่เสียงก็ดังตรงนี้นะท่านผู้ชม
แต่ว่า
เราเรียกทูบอย่างเดียวเลยตอนนี้
ตอนนี้
เรียกทูบอย่างเดียวเลย
รอภาวนาว่าเลขธูป
ว้าย
ฮะ
ขอ
ขอ
โอ้ย
ภาวนาว่าให้เลขธูปฟ้าวออก
ปูเราศักดิ์สิทธิ์นะท่านผู้ชม เอาจริงๆนะเอาตรงๆเลยนะครับผม ของแท้อีหลี
อธิษฐานกับปู่เด้อผู้ใดอยาก
อธิษฐานด้วยครับ FC อธิษฐานบอกปู่เลยนะครับผม
ขอปู่ ดลบันดาลให้ ลูกหลานได้โชคได้ลาภเด้อปู่
FC เพิ่งค่ะ
FC ที่เพิ่น
แม่น
ติดตามที่เพิ่นชมอยู่ในขณะนี้ก็ให้เพิ่นมีโชคมีลาภให้เพิ่น เฮ็ดหยังขึ้นก็ให้เพิ่นมีแต่ได้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานำครอบครัว บ่ว่าสิเป็นการงานการค้าขาย ทุกสิ่งทุกอย่าง ครอบครัวเพิ่นให้เพิ่นอยู่เย็นเป็นสุขเด้อปู่เด้อ
แม่น สาธุ
ทั้งครอบครัวบ่าวสาวแล้วก็ทั้งครอบครัววิสุภาพรแล้วก็คือให้
แม่น โดยบรรดาในผู้
แม่นจ้ะให้ดีให้อยู่เย็นเป็นสุขให้มีแต่สิ่งที่ดีเข้ามา บ่ว่าสิเป็นเรื่องการงานการเงินสู่สิ่งสู่อย่างให้ราบรื่น
อ่อนเสียวันในซอเลย แต่ว่ากลิ่นเมื่อกี้กลิ่นแรงมากเลยท่านผู้ชม ภาวนาขอให้แม่นปูด้วย
บ่ แต่ว่าบ่เป็นหยังดอกบ่าวสาวเพราะปู่เพิ่นดูแลเพิ่นรักษาอยู่
มาแล้วเลขธูปมาแล้วท่านผู้ชม อีกหนึ่งตัวนะครับรอสักครู่นะท่านผู้ชม เบิ่งดีๆเด้อเบิ่งดีๆเด้อในหนาปูเด้อ นี่
ปูแล้วหนาเข็มแห้งเลย ปูสูง แต่ว่าช่วงที่เราไป เอาองค์ปู่มาไม่อยู่ องค์เดียว แล้วก็ชื่อปู่โสมด้วยนะ
เนี่ย
ปู่โสมเขาซ้อนนะเบิง หน้าตาเรา
เหี่ยมเป็นเหี่ยมเลยเนาะ
แม่น อ่ะ
มาแล้วโอเค นะท่านผู้ชม โอ้โหนะครับเลขธูปอย่างเดียวเลยนะครับผม ชัดเจนนะท่านผู้ชม อย่าบอกว่าบ่เห็นด้วยครับด้วย378นะครับผม378อย่าลืม8กับ 3อาจจะเป็น878ก็เป็นไปได้7กับ1กับ818นะครับให้
ค่ะ
FC แปลเอา นะครับอย่าลืมว่า8กับ3อย่าลืมว่า7กับ1ก็พอ
แต่การเน้นย้ำเป็นแนวทาง
แม่ครับผมเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม
แนวทางคือสถานที่แต่ละสถานที่คือมาด้วยความศรัทธา
นะครับ แม่ครับผม
บางครั้งเราก็ต้องมาดูแลเพิ่นนำจังซี่นะ
แม่น อ่ะขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมเฮงๆรวยๆปังๆนะครับผมสำหรับค่ำคืนนี้นะครับผมเดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะท่านผู้ชม แต่ตัวเลขนะท่านผู้ชมนะครับตัวนี้เราดับไฟเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเพื่อความปลอดภัยนะครับผม ให้ดูตัวเลขครั้งนึงนะครับผม ชัดเจนนะท่านผู้ชม นะครับลูกหลานกลับบ้านแล้วเด้อปูเด้อนะครับผมวันนี้ผมบ่าวศักดิ์และวิศวพรนะครับกลับบ้านกันนะครับผมไป กลับบ้านกัน ยังพี่ เป็นยัง เฮ้ย มาเป็นยังพี่ เป็นยัง
ถึงเรื่องขา
เฮ้ย อะไรเรื่องขา คนดึงขาบุยแสดงว่าถึงอันเดียวกันเลย นี่ ท่านผู้ชม ไป กลับบ้านกันนะท่านผู้ชมโอเคครับผม คุย